เอาแล้วทุกคน Lisa สร้างเรื่องแล้วหลังจากที่มีการเปิดเผยกันว่า Lisa นั้นไปช้อปปิ้งที่ Pop Mart แล้วก็ไปสนับสนุนนะครับไป support พี่แมงที่ช็อปของ Cathy Doll เพราะว่าพี่แมงนั้นเขา collab กันกับแบรนด์ Cathy Doll ออกไลน์เครื่องสำอางใหม่เวอร์ชันแบบเก๋ๆของคนเก๋ๆมากเลย ก็มีการถ่ายรูป Lisa ลงว่าน้องมาซื้อของด้วยนะมา support พี่แมงที่ช็อปตรงนี้ และนอกจากนั้นอินเตอร์เขาก็ไปตามดูนะครับทั้ง IG ของพี่อลิสเอง IG ของพี่แมงเอง ว่าเออ Lisa ไปจริงไหมก็เห็นเลยว่าพี่อลิสก็ถ่ายรูปลง IG Story ของตัวเองด้วย พี่แมงก็รีสตอรี่ไปอีกเหมือนกัน แต่ว่าที่เป็นประเด็นนั้นก็คืออยู่ที่ IG Story ของพี่อลิสนะครับ เพราะว่าพี่อลิสนั้นเขามีการ add รูปเข้าไปด้วยดูเหมือนว่าแต่ละคนนั้นเขาก็ไป F ทั้งลิปสติกเอ้ย เครื่องสำอางที่อยู่ในคอลเลกชันของพี่แมง X กับ Cathy Doll นะครับ แล้วก็แปะรูปเอาไว้ใน IG Story ด้วย และแล้วอินเตอร์เขาบอกว่าอยากได้จังเลย อยากได้สีเดียวกับที่พี่อลิสนั้นเอามาไว้ใน IG Story ไม่รู้หรอกว่า Lisa จะซื้อด้วยกันไหม หรือว่าจะเป็นทางฝั่งทีมงานแล้วก็พี่อลิสถ่ายแล้วก็ลง IG Story แต่ที่ชัวร์ๆสีมันเตะตาเตะใจมากเลยความนูดความสีชมพู สีน้ำตาลอ่อนๆ ถ้า Lisa ไปเลือกแสดงว่ามันก็ต้องเป็นของดีของ taste ดีของคน taste ดีๆ อย่าง Lisa เพราะฉะนั้นตอนนี้อินเตอร์คืออยากรู้ว่าอยากสั่งอยาก F Collection ของพี่แมงจากไหนกันบ้าง ซึ่งในส่วนนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่านอกจากในประเทศไทยแล้ว ต่างประเทศจะมีคอลเลกชันของพี่แมงเข้าไปขายด้วยไหม แต่ที่ชัวร์ๆอินเตอร์เขาตามหาเว็บไซต์ต่างๆ ดูว่าใครที่รับหิ้วให้เขาได้บ้าง สีนี้มันคือสีไหน มันคือรหัสสีอะไรในคอลเลกชันของ Cathy Doll X กับพี่แมง เพราะว่าอยากเอามาใช้ อยากมีเครื่องสำอางที่สไตลิสต์ส่วนตัวของ Lisa เขาเอาไว้แต่งหน้ากับ Lisa อยากมีเก็บไว้เป็นของสะสม นี่ขณะที่ว่า Lisa ยังไม่ได้ถ่ายรูปลง IG Story ของน้องเองเลยนะครับ เป็น IG Story จากพี่อลิสแล้วก็ทีมงาน WeAreLloud รวมถึง IG Story ของพี่แมงเท่านั้นเลย ลิลลี่อินเตอร์คือเจาะแล้ว search หาค้นหาเว็บไซต์ค้นหาคนที่รับหิ้ว เพื่อที่จะไป F ลิปสติกแล้วก็เครื่องสำอางในไลน์ของพี่แมง เอาเป็นว่าใครที่กำลังเล็งๆอยู่นะครับว่าชั่งใจจะซื้อไหมนะ มันจะโอเคหรือเปล่า รีบได้รีบนะครับ ก่อนที่อินเตอร์นั้นเขาจะพุ่งเข้ามาแล้วก็มาซื้อจนหมดสต็อกไป Lisa ไปสนับสนุนพี่แมงแสดงว่าของมันต้องดีอยู่แล้ว ไม่อย่างนั้นพี่แมงคงไม่มาอยู่กับ Lisa คงไม่มาทำให้เนรมิตลุคสวยๆของ Lisa ให้มันจึ้ง เพราะว่าบางชิ้นบางสินค้าพี่แมงเขาก็ใช้สินค้าของที่พี่เขาหามาให้ Lisa แต่งให้ Lisa เองนะไม่ได้ใช้แบบว่าเครื่องสำอางระดับ luxury ทั้งหมด นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราเอามาอัปเดตกันนะครับ จากฝั่งอินเตอร์หลังจากที่มีคนปล่อยรูปออกมาว่าเจอ Lisa กำลังช้อปปิ้งคอลเลกชันสินค้าเครื่องสำอางของพี่แมง X กับ Cathy Doll ใครมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์พูดคุยกันได้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ